สภาพร่างกายแบบนี้ครับผม มันเดินเล่นมาออกมา ร่างกายดีขึ้นจักหน่อย แต่ยังผอมมากนะครับ ส่วนเห็บหมัดผมใส่ยาให้นะ รู้สึกว่าจะบ่มีแล้วครับ มันเดินได้ พาออกมาย่างเล่นครับ สภาพร่างกายนี่ กินยาแล้วนอนครับ
หลอดตายเหี่ยวขี้มันยังเลย
ถ่ายพยาธิให้เนี่ย ตามภารกิจ ไอ้หมึก ขุนพลแห่งอาคาร 2 นอนโซ่จักว่าจักมื้อแล้ว ปิดเทอมบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะ หลังจากลุกบ่ได้หลายมื้อนะ เอามาหมู่บ้าน ยามมื้อแลงครับ กินข้าวกิน ลุกได้มีแฮงขึ้น พาออกมาย่างเล่นครับ ใครอยู่เรื่องกินข้าวได้ กินได้ครับ กินหญ้าครับ หมากินหญ้า มีแฮงลุกย่างครับ บ่อยากย่างบ่ได้หลายมื้อ บ่ได้กินข้าวกินน้ำเลย พามาย่างเล่น ไปกันนะ เว้ย อีหมึก นั่น เห็นนะ กระดิกหางแล้วครับ มันต้องอาบน้ำ เนี่ย ฮ้อนคักกว่านี้ ฮะ ตามมา เจ็บขา ไปใส่บ้าน ป้าป้าพี่ ทางนี้ บ่ไปนำเหมือนย่างกลับมา ฮะ มาแต่ไส ฮะ เอาหมึก มาจากไหน ซื้อบักหมึกผมเนี่ยตั้งให้ มันคาบถุงปลาหมึกยายพัดแล่นลงกลางสนาม เลยได้ซื้อบักหมึก ตะกี้มันซื้อหยังบุ บ่มีซื้อหรอก เลยเอิ้นบักหมึกเลย มันก็รู้จักซื้อบักหมึกมาตั้งแต่ อยากไปนอนเหรอเด้นี่ เขาไปฮอดเฮือนคือนอนเหรอเด้นี่ กินนมแล้ว โอ้ย ฟื้นแล้วล่ะ ฟื้นแน่
ลูกมันบ่คือคนจักคนอยู่ก็ได้ว่า
ยืนเฝ้ากินได้ ลูกกินได้เหมือนกินขนม มายืนเฝ้า วันที่ 1อ๋อมื้อแรกแล้วครับ อาการ จะอ้วนก็ กำลังฟื้นแน่ครับ ครับผมหลังจากกินข้าวเรียบร้อย นะครับ ผมเพิ่งย่างเขามานอนตรงนี้เองครับหายใจแห้ง เป็นไงลูก ว้าย ว่าอิ่มแล้วเหรอ จะนอนแล้วครับ มึงจะนอนแล้วครับ แต่อะไรมั้ง เอานอนนอนนอน ถือว่าเป็นมื้อแรกเต็มๆนะครับที่มาอยู่นำนะครับ เขามานอนที่เขาอิ่มแล้วแหละ กินยาแหละ โอเค เดี๋ยวมื้ออื่น เบิ่งอาการนี่ครับ สำหรับคืนนี้ฝันดีครับพี่น้องครับ